ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเจ้าจัดสรรนะครับ มีทายาทแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยครับโอ้โห ครับผมได้ลูกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ ได้ลูกได้ลูกโทนครับผม เนี่ยครับอืม ครับไปแล้วครับ พ่อ นะครับ นี่ครับได้ลูกหนึ่งตัว นะครับนู่นนะครับพ่อเขา อันนี้คือลูกนะครับ เอ้า ไม่ใช่หนึ่งตัวครับพี่น้องครับ ลูกสองตัวครับ ลูกนกสองตัว นะครับ เนี่ยแม่ไปไหนล่ะทีนี้ <laughs> โอ้ได้ทายาทแล้วพี่น้องครับ โอ้สวยสวยสวย อ่า ครับมีทายาทมา ครับ